ครูเป็นอาชีพที่ควรให้การยกย่องนับถือ เพราะเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้นักเรียน ทั้งด้านวิชาการและการใช้ชีวิตในสังคม แต่หากผู้ที่ควรนับถือเป็นผู้ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกศิษย์เสียเอง ยังจะเหลือความภูมิใจให้กับคำว่าแม่พิมพ์ของชาติได้อีกหรือไม่ สารพันคดีปกครองในตอนนี้ เป็นเรื่องของผู้ฟ้องคดีซึ่งมีอาชีพเป็นครู สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ถูกกล่าวหาว่ากระทำอนาจารกับนักเรียนหญิง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตน ต่อมานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา และเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1ในคดีนี้ มีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการกระทำของตนเป็นการกระทำโดยขาดสติเพียงชั่วครู่ และไม่ใช่การกระทำอนาจาร การพิจารณาโทษของผู้ถูกฟ้องคดีที่1ไม่ได้พิจารณาถึงความดีความชอบที่ผ่านมาคำสั่งปลดออกจากราชการเป็นการลงโทษในฐานที่หนักเกินไป จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าว และขอให้เพิกถอนมติของคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2ที่ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาเห็นว่า จากผลการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนวินัย ผู้เสียหายได้ให้ถ้อยคำว่า ผู้ฟ้องคดีบอกให้ผู้เสียหายไปช่วยยกของในห้อง จากนั้นผู้ฟ้องคดีเดินตามเข้าไป และดึงแขนผู้เสียหายคว้าตัวมากอด จูบปาก จับอวัยวะเพศ จับหน้าอก ผู้เสียหายร้องไห้ ผู้ฟ้องคดีจึงปล่อยตัวออกจากห้อง ในขณะที่ผู้ฟ้องคดีให้ถ้อยคำว่า ได้มอบหมายให้ผู้เสียหายมาช่วยยกเก้าอี้ในห้อง ผู้เสียหายได้หันมาชนกัน จึงโอบกอด ขณะนั้นตนขาดสติยั้งคิด จึงได้โอบกอดและลูบคลำเบาๆตามส่วนต่างๆ แต่ไม่ได้ล่วงล้ำเข้าไปในเสื้อผ้า เมื่อได้สติจึงปล่อยตัวและกล่าวขอโทษผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็เดินออกจากห้องไป หลังจากนั้นผู้ปกครองของผู้เสียหายมาพบ พูดคุยเรื่องดังกล่าว ตนจึงได้ขอโทษและยอมจ่ายค่าสินไหมทดแทนเป็นเงินจำนวน 60,000 บาท จากการให้ถ้อยคำของทั้งสองฝ่ายจะเห็นได้ว่าขณะเกิดเหตุไม่มีพยานรู้เห็น แต่การที่ผู้ฟ้องคดีให้การยอมรับว่าได้โอบกอดและลูบคลำไปตามร่างกายของผู้เสียหาย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตน ถึงแม้จะอ้างว่าทำไปโดยขาดสติยั้งคิดไม่ได้มีเจตนาก็ตาม การกระทำดังกล่าวก็เป็นการลวนลามทางเพศ และเป็นการกระทำอนาจารต่อผู้เสียหายแล้ว ผู้ฟ้องคดีรับราชการเป็นครู มีหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กนักเรียน และโดยสถานภาพย่อมได้รับการยกย่องนับถือและให้เกียรติ จึงต้องเป็นแบบอย่างที่ดี และประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยเคร่งครัด แต่ผู้ฟ้องคดีกลับมีพฤติการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อหน้าที่ และความรู้สึกของสังคม จึงถือได้ว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ตามประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดังนั้นคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย นอกจากนั้น การที่ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์ว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ไม่ได้พิจารณาประเด็นที่คณะอนุกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และการร้องทุกข์มีความเห็นว่าคำสั่งลงโทษของคณะกรรมการสอบสวนวินัยไม่ตรงตามฐานความผิด ทั้งยังไม่ได้ให้เหตุผลและหลักกฎหมาย และไม่ได้นำคุณงามความดีของผู้ฟ้องคดี ขณะรับราชการมาลดหย่อนโทษ ศาลพิจารณาเห็นว่า ตามประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดให้คณะอนุกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และการร้องทุกข์เป็นผู้พิจารณากลั่นกรองในเบื้องต้น เพื่อทำความเห็นเสนอต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 เท่านั้น อำนาจในการพิจารณาย่อมเป็นไปตามข้อเท็จจริง และความเห็นของที่ประชุมที่จะใช้ดุลพินิจในการลงมติ เมื่อการกระทำของผู้ฟ้องคดีเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ที่ใช้ดุลพินิจสั่งลงโทษปลดออกจากราชการ แทนที่จะสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการ ถือได้ว่าเป็นเหตุอันปราณีต่อผู้ฟ้องคดีแล้ว การอ้างว่าลงโทษโดยไม่ได้นำความดีความชอบมาพิจารณา จึงไม่อาจรับฟังได้คำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้น มติของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ที่ยกอุทธรณ์จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน พิพากษายกฟ้อง